ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายๆเราพบกันแบบนี้ เราเรียกว่าเราคลายทุกข์กันเราอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วได้สูตรอาหารสำหรับมื้อเย็นด้วยครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นการมอบความรักซึ่งกันและกันนะครับคุณผู้ชมครับรักเธอจนตายมีแต่ในละครรักเธอทุกตอนมีในครัวคุณต๋อยครับผม
ครับ
นี่ อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดและที่สำคัญที่สุดเอาแต่ความรักไปอย่างเดียวก็ไม่ไหว
ครับ
เอาของไปด้วยสิ
โอ้ยไปเลย
เอาไปเลย
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้วันนี้นะครับท่านโทรได้เลยเพราะว่าวันนี้รายการครัวคุณต๋อยแจก
หม้อสุกี้และบาร์บีคิวภายใน1เซตทำได้2แบบเลยครับ
ขออนุญาตนะครับนี่นะค่
นี
ไม่
รับนี่คือหม้อสุกี้เปิดมาปั๊บนี่อันนี้เป็นแบบ
หม้อสุกี้ ผัดทอดได้นะครับแต่ส่วนหม้อนี้ก็ทำอบได้ทำนึ่งได้นะครับและสามารถทำสุกี้หรือบอกตรงๆว่าทำอาหารที่เป็นน้ำต้มจงต้มจืดได้ทั้งหมดเลยนะฮะหม้อทำจากสแตนเลสอย่างดีกระทะเคลือบเทฟลอนนะครับอาหารไม่ติดกระทะทำความสะอาดง่ายอย่างที่คุณโก้กำลังทำอยู่ตรงนี้ปรับอุณหภูมิได้หลายระดับนะครับมูลค่าชุดละ
ผัดทอดเลยนะครับนี่
1,290 บาทแจกทั้งหมด
10 ชิ้น
10 รวมทั้งสิ้น
12,900 บาท
9 ชิ้นสำหรับคนที่โทรมานะตอนนี้1 ชิ้นสำหรับสมาชิกหนังสือครัวคุณต๋อย
ผมอยากจะบอกให้ทราบว่าจริงๆรายการเราที่ไปลือกันต่างๆนานา
นะครับ ครับ
ว่าเรารวยมาก
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
<laughs>
รายการเรารวยจัดมาก
ครับ
รายการเราซื้อของแจกเอง
ฮะ
ยี่ห้อปิดหมดเลยเดี๋ยวจะหาว่าขายของไม่มีการขาย
ครับ ฮะ ฮะ
ไม่ได้มาบอกขายอะไรทั้งสิ้นแต่ไปซื้อแจกถามว่าซื้อจากที่ไหน
ไม่ขาย ครับ
เดี๋ยวบางคนจะสงสัยว่า 1,290 ที่ไปซื้อมาจริงไหมท่านเช็คราคาได้ของจริงหมด
ครับ ครับ
แล้วซื้อมาจากที่ที่ดีๆไม่ใช่ไปซื้อมาเครื่องละ13 บาทแล้วมาบอกว่า 1,290 บาทไม่มีใครขายหรอกครับอันนี้ของจริงหมดและแจกจริงๆ10
ครับ
เครื่อง9 เครื่องสำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาในตอนนี้ตรงนี้แล้วก็อีก1เครื่องของสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อย
ครับผม
เราจะเอาสมาชิกที่ท่านทำไว้เนี่ยเราก็เอามาใส่กระบะแล้วมาจับใครโชคดีก็ได้ไปเลยทันทีเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญเลยนะครับ
ครับ
อย่าลืมครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้
ฮะ
ท่านดูคุณโก้ทำได้ ถ้าคุณโก้ทำรับรองว่าอร่อยเด็ดขาดแต่ถ้าคุณณวัฒน์ทำพับ
โอ้ไม่ได้
รับรองว่าปังครับ
เละเทะเลยครับ
อันนี้ผมกำลังจะเริ่มสุกี้แห้งครับ
อ๋อนี่สุอ๋อนี่คุณจะทำสุกี้แห้งยังไม่ต้องครับอันนี้สุกี้แห้งก่อนนี่ดูดิฮะเห็นไหมเริ่มเละเทะไงฮะพอคุณณวัฒน์จับพับ
ต้องสุกี้แห้งสุกี้แห้ง เละทุกที
เละเทะทันที
เดี๋ยวเขามีแต่เอาหมูหมักกับไข่ข้างนอกแล้วค่อยมาเริ่มทำซุกี้
อะไรน่ะ
นะใส่ แกอย่างนี้แหละครับแกอย่างนี้แต่ว่าเห็นไหมว่าความที่หม้อสุกี้และก็บาร์บีคิวของเราดีมาก
อ่ะ ครับ ครับ
ก็สามารถทำได้ไหมเจ้านาย
ทำได้ทำได้
ทำได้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 
ทำได้นะครับทำได้
นี่หนูทำเองหมดเลยนี่
นี่
หายากนะครับคุณผู้ชมกล้อง close up หน่อยครับนี่คือ egg Benedict with sausage
อันนี้น่ากิน อันนี
อ๋อ้
โทษนะโทษขออนุญาตจับนิดหนึ่งอันนี้น่ากินจริงท่านผู้ชมดูก็ทำดิเขาผ่า
ครับ
เขาผ่าไส้กรอก
ครับ
แล้วก็ข้างในใ
ไข่ไก่ครับ
ใส่ไข่ลงไป
ส่ไข่ลงไปดูสิน่าทาน
ฮะนอกจากใส่ไข่
ฮะ
ยังใส่ยังโอ้โหจะเล่นมุกยังไอยังใส่
ใส่อะไร
โถเอ้ย
โอ้ย
จะเล่นมุกยังไง
นอกจากจะใส่ไข่แล้วยังใส่ใจลงมาด้วยครับ
โถเอ้ยเอางี้เลยดีกว่านะฮะท่านผู้ชมโทรมาเลยโชคจะเป็นของท่านทันทีแต่สำหรับท่านที่
ครับ ครับ
จดหมายเข้ามา แล้วก็จะถามว่าทำไมครับ ดูย่านี่นะอันนี้ตาผมนะฮะตาผม
จดหมายไหมฮะคุณนะผมกวนให้สัก
นะครับ
กวนให้
ครู่ฮะ
สวัสดีครับ
ไป
อาต๋อยอย่ายุ่งเลยอ้าว
จบ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจ่าหมานจากโรงพักเพื่อประชาชนเองครับ
เฮ้ย
โอ้ยจ่าสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับจ่า
เมื่อวานผู้กองเนี่ย ผู้กองชัด
ผู้กองยอดรัก
ยอด
สวัสดีครับผู้กองยอดรักครับผม
ผู้กองยอดรัก
ผู้กองชัด
โอ้ชัดเองไม่ใช่
ผู้กองชัด
ให้ผมไปร่วมสอบปากคำโจรที่โรงพยาบาล
ยอดรัก
อ๋อ
โจรถูกยิงตายไป2 คนเหลือรอดมา1 คนเพิ่งพูดได้
อ๋อ
ผมก็บอกว่าไหนเล่า
อ๋อเพิ่งเด็กเพิ่งหัดพูดอะไรเงี้ย
ไม่ใช่โจรเพิ่งพูดได้เพราะว่าบาดเจ็บไง
บาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บ
อ๋อบาดเจ็บ
ผมก็บอกว่าไหน เล่ามาที่มันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเราที่ถูกยิงตายทั้ง2 คน
ครับ
โจรมันก็บอกว่ากับไอ้2 คนนั้นน่ะ คือผมอ่ะกับมัน2 คนเราค้าธนบัตรปลอมครับ
อ๋อ
แต่ปุ๊บผมก็บอกว่า อ่ะเล่าต่อไปอย่าเพิ่งหยุด โจรก็บอกว่าปรากฏว่าออเดอร์มันเยอะมาก พิมพ์ไม่ทัน
อ๋อพิมพ์ธนบัตรไม่ทัน
ไอ้2 คนนั้นมันก็บอกผมว่าโง่ไปได้เองก็เอาของจริงปนๆไปบ้างก็ได้
ใครโง่กันเนี่ย
ไอ้นี่โจรฉลาดเพราะว่าเดี๋ยวส่งจำนวนไม่ครบ
แล้วมันก็อาย <coughs> แล้วมันก็อายต่อ
เอาให้เอาของจริง
ผมก็บอกว่าอ่ะพอเอาของไปส่งพวกมันตรวจจับ ของมันฉุนขาดเลย
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยอย่างนี้มันหักหลังกันนี่หว่า
เอา ทำไมอ่ะ
ผมก็บอกว่างงมันหักหลังยังไงโจรมันก็บอกว่า มันบอกนี่แบงค์จริง มันบอกว่านี่แบงค์จริงเอามาปนแบงค์ปลอมได้ยังไง
เออ
มันก็เลยชักปืนยิงเพื่อนผมตาย2 คนครับ
อ๋อมันอยากจะได้แต่ของปลอม
ใช่
ของจริงไม่เอา
เอาของจริงไปแสดงว่าหักหลังกันดู
อ๋อ
วันหลังของจริง วันหลังของจริงก็มาทางนี้ไม่ต้องไปทางนู้น
อันนี้ผมว่ามันโง่ทั้งคู่เลย มันโง่จริงๆทั้งคู่เลยนะฮะแต่ว่าถ้าไม่โง่ในตรงนี้
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้นี่เราแจกหม้อสุกี้และก็บาร์บีคิวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ทำอาหารได้หลายชนิดนะครับท่านผู้ชมครับสุกี้ผัดแห้งทอดอบนึ่งได้หมดท่านโทรศัพท์มาเท่านั้นเอง
ต้นหอมต้นหอมขอ
ครับ
ได้ไปเลยทันทีนะครับถ้าท่านโชคดีเพราะท่านโทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ขณะนี้เราแจกทันทีเลยตอนนี้9เครื่องสำหรับท่านและก็อีก1เครื่องสำหรับสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อย
ครับ
เราแรนดอมปุ๊บจับขึ้นมาหนึ่งชื่อได้ไปเลย
รับไปเลย จับได้ไปเลยเราก็อู้กำลังอ่านหนังสือครัวคุณต๋อยดีๆอยู่สนุกสนุกอยู่
สะดุ้งเฮือกเลย
รับไปเลย
สะดุ้งเฮือกได้ทำหม้อสุกี้อีกโอ้โหอยู่ๆแจกหม้อสุกี้ฉันน่ะอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูก่อนว่านี่คือสิ่งที่เราแจกนะครับเป็นหม้อสุกี้นะครับเป็นหม้อสุกี้และบาร์บีคิวนะครับนี่นะฮะด้านล่างนี่นะครับก็จะไว้แบบ ผัดทอดต่างๆนะครับเปิดหม้อสุกี้มานะครับนี่เปิดแล้วพอปิดปั๊บเนี่ย
ระวังมือระวังโดนมือ
ระวังโดนมือไม่ทันละ
เป็นผมไม่เล่น ผมไม่เล่นจริงมุกนี้ผมเล่นโดนเตาแล้วไฟร้อนยังดีกว่าดีกว่าตั้งเยอะใช่ไหมหรือไม่ผมเล่นเอามือไปจิ้มในนี้แล้วร้อนยังดีกว่าลองเล่นดูดิลองเล่นดูดิ
ไม่เป็นไรครับ อาต่อยครับผมถามนิดเดียวครับเชฟที่มาจากฝรั่งเศสของอาเนี่ยกำลังทำอะไรครับ
คือไอตัวเชฟของอาน่ะใช้ได้แต่ไอคนที่มันใส่ลงไปตลอด
แล้วดูดิ
มันใช้ไม่ได้
หอมโอ้โหใส่ซะแบบ
ไม่อันนี้มันแบบผัดตอนต้นตั้งใจจะทำสุกี้แห้งทำไปทำมามาครึ่งทางเปลี่ยนไอเดียเป็นผัดวุ้นเส้นดีกว่า
เดี๋ยว อีกเดี๋ยวเดียวอีกเดี๋ยวเดียวจะกลายเป็นผัดเสฉวนนะฮะเริ่มใกล้เข้าไปแล้วนี่ฮะ
ไอ้หน่อยเนี่ยไปผัดเขาเรียกอะไรผัดอะไรที่มันผักรวมๆกันอ่ะ
เฮ้ยเวลาจะเล่นมุก
ไม่ออกก็ค่อยเล่น
เวลาจะเล่นมุก
กำลังจะบอกว่า
เป็นผมไม่เล่นท่านผู้ชมถ้านึกไม่ออกผมจะไม่เล่นนะอย่าเล่นไปอยู่กับไอ้อ๋อไป
บอกว่านี่คือความสุขไง
เล่นมุกเล่นนี้ได้ไง
นี่คือความสุข create ได้
นี่พอกันไป ไอ้นี่เหมือนกันผัดอะไรก็มั่วไปหมดแต่ท่านผู้ชมอย่าไปมั่วอย่าไปมั่วตามเขาถ้าโทรตามเบอร์ที่ขึ้นในขนาดนี้เลยโชคจะเป็นของท่าน แล้วท่านจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้สามมั่วนี่ท่านก็จะได้ของท่านไปเองเลยหนึ่งชุดแล้วท่านก็ไปใช้ได้เองเลยที่บ้านเป็นหม้อสุกี้ด้วยบาร์บีคิวได้ด้วยเห็นไหมฮะและถ้าท่านจะทำสุกี้แห้งก็จะเป็นสุกี้แห้งไม่ใช่เป็นผัดเสฉวนแบบนี้ เห็นไหมอะไรเนี่ยมันมั่วกันหมดเลยเนี่ย
ไม่แต่ว่า เสียอย่างเดียว
คิดได้เลย
ไม่มีน้ำปลา
เวลาคิดมุกได้แล้วค่อยเล่นเข้าใจเปล่าแต่ที่สำคัญที่สุดอันนี้ที่ชอบมากคืออะไรป่ะให้ท่านผู้ชมดูนิดมันไม่ติด
มันไม่ติด
มันไม่ติดกระทะอันนี้ชอบเชื่อไหมใช้ไปสัก 3-4 ทีท่านไม่ต้องห่วง
ครับ
เดี๋ยวก็ติดเอง เดี๋ยวก็ติดไม่ติดนะเคลือบผิวเลยเราเคลือบเลยไม่ติดเหรอไม่ติดไม่ติดไม่ติดเขาบอกไม่ติดยังไงก็ไม่ติด
ยังไงก็ไม่ติด
3-4 ที ไม่ติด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 ฮะ
ไม่ติดไม่ติด
นี่ไง
เบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวจะยุ่ง
เบรก เดี๋ยวจะยุ่งนะ
เดี๋ยวจะยุ่ง
นี่ไงไม่ติดนี่
ไม่นี่นึกว่ายืนข้างนี้แล้วเก๋ไม่ได้หรอกไปไม่ต้องมาเก๋พักตรงนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียว น้ำพริกตาแดงครับ นี่ขนาดแบบเผ็ดปานกลางนะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดหวานเปรี้ยวหอมคุณเชื่อผม
เฮ้ยบ้าเปล่า
ไม่มี
มากไป
ได้
ไม่ได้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 
perfect อร่อยมาก
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน